สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย หนูทำได้ เรื่องการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง และได้รับพลังงานและสารอาหารครบถ้วน ครูกิ๊กมีนิทานเรื่องมะลิกินข้าวเองได้แล้วมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
มะลิแม่เดินตามไม่ไหวแล้วนะ เมื่อไหร่จะกินข้าวให้หมดสักทีฮะ
มะลิไม่ยอมกินข้าวอีกแล้วเหรอแม่
จ้ะ เห็นเดินป้อนแบบนี้ทุกมื้อเลย
สงสัยแม่คงต้องช่วยแล้วล่ะ
มาเดี๋ยวแม่ช่วยมะลิมาหาย่าทางนี้หน่อยย่ามีอะไรจะให้ดูลูกนั่งตรงนี้ก่อนนะลูก
อยากรู้ใช่ไหมว่าอะไร ไหนไหนไหนขอดูหนะคะ
เดี๋ยวย่าให้ดูแต่มะลิต้องกินข้าวให้หมดชามก่อนตกลงไหมคะ
ได้ค่ะ
จะตักข้าวกับหมูใช่ไหมลูกนี่ไงมะลิเอามือขวาถือช้อนแบบนี้ส่วนมือซ้ายถือส้อมแบบนี้หนูลองดู
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกเก่งมากทีนี้เวลากินให้หนูเอาช้อนตักข้าวไม่ต้องเยอะมากเอาแค่นี้พอนะส่วนส้อมก็เอาไว้ช่วยเขี่ยข้าวและหมูแบบนี้ลองทำดูนะลูก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โหมะลิเก่งแล้วตักข้าวเองได้ไหนไหนลองกินข้าวฝีมือการตักของตัวเองดูสิตักข้าวกินเองได้แล้วเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
หนูพุงใหญ่ไหมคะ
ย่าว่ายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ต้องกินอีกหน่อยลูก
ค่ะหมดแล้ว
มะลิกินข้าวเองได้หมดชามไม่ต้องให้แม่ป้อนแล้วนะลูกอ้าวดื่มน้ำตามอีกหน่อยจะได้ลื่นคอ
เออ
ทีหลังเวลาเรอปิดปากด้วยนะลูก มะลิดูนี่
ว้าว
มะลิรู้จักตัวไหนบ้าง
ตัวนี้ Angry Bird ค่ะ ตัวนี้กบ
กบร้องยังไงนะ
อ๊อบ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  ตัวนี้หนอน หนอนกินใบไม้
แล้วตัวนี้ล่ะลูก
แก้วมังกร มาริชอบกินค่ะ
ถ้ามะลิชอบเดี๋ยวย่าทำให้กินแบบนี้ทุกวันดีไหมลูก
ค่ะ
วันนี้มะลิกินข้าวเองหมดชามเลยใช่ไหมลูก แบบนี้แม่ก็ไม่ต้องป้อนข้าวหนูแล้วสินะ
มะลิกินเองได้ค่ะ มะลิเก่ง
คนเก่งของแม่ ขอบคุณนะคะคุณแม่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าคุณยายสอนน้องมะลิ จับช้อนส้อมอย่างไรคะ มือขวาถือช้อน มือซ้ายถือส้อม คุณยายยังสอนให้น้องมะลิตักข้าวทานเอง แล้วเด็กๆล่ะคะ ทานข้าวเองได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทานข้าวเองได้ และทานข้าวจนหมดจาน เด็กๆก็จะเป็นคนเก่ง แต่ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารทุกครั้ง เราต้องล้างมือก่อนนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะอยู่ที่มือของเราค่ะ วันนี้ครูกิ๊กลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ